ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าไม่แสดงในไลน์เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรหรือมีไว้ทำไม แล้วมีไว้เพื่ออะไรแล้วใช้งานยังไงมีเงื่อนไขยังไงในการใช้งานเอาให้ละเอียดไปเลยเอาให้ครบเลยนะพี่เอามา อย่างแรกเลยตอบคำถาม ไม่แสดงมันอยู่ตรงไหนก่อนมันอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปใน application Line เนี่ยนะแล้วเราไปตรงห้องแชทปกติเนี่ยนะไอ้ตรงห้องแชทตรงนี้เนี่ยนะเราก็จะเห็น ห้องแชทแต่ละห้องเวลาเรากดลงไปบนห้องแชทเนี่ยนะนี่ มันจะมีคำว่าเวลาเรากดแช่นิ้วกดนิ้วแช่นะไม่ได้กดติ๊กนะกดติ๊กคือเข้าไปอ่านกดแช่เนี่ยมันจะแสดงหน้าต่างแบบนี้ขึ้นเราจะเห็นคำว่าไม่แสดงอันเนี้ยไม่แสดงคืออะไรไม่แสดงก็คือการซ่อนห้องแชทคือไม่แสดง กดแช่ปั๊บห้องแชทหายพี่หายเลย หายเลยเรายกตัวอย่างสักอันแล้วกันเอามาปักหมุดอันนี้ก่อนปักหมุดจึ๊กเราจะได้ชัดๆมา เอาของเราสิเดี๋ยวแสดงไม่ถูกโอเคไหมปกติเราเข้าไปในห้องแชทเราก็จะเห็นสติ๊กเกอร์แบบนี้โอเคไหมเวลาซ่อนห้องแชทเนี่ยทุกอย่างในห้องแชทมันปกติมันไม่หายแต่มันหายเฉพาะห้องแชทคือมันเอาไปซ่อนคือไม่แสดงพูดง่ายๆคือไม่แสดงห้องแชทไง เวลากดคำว่าไม่แสดงจะเกิดอะไรขึ้นกดคำว่าไม่แสดงนะกดจึ๊กลงไป เขาก็จะบอกข้อความห้องแชท จะไม่ถูกลบแต่ว่าไม่แสดงเอาอย่างนั้นใช่ไหมกดไม่แสดงจึกปึ๊บห้องแชทหาย หายเลยอันนี้ห้องแชทหายคำถามที่ตามมาคืออ้าวแล้วมันจะกลับมาได้ยังไงแล้วจะไปหาเจอมันได้ยังไง มันจะกลับมาอีกครั้งมันมีตัวอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยนะถ้ามันจะกลับมาเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าของห้องแชทนั้น เสียงโอเค อันนี้เวลาสมมุติเราส่งของจากห้องแชทนี้มาส่งของออกมาส่งของจึ๊ก เราก็จะเห็นว่า ห้องแชทเนี่ยมันกลับมา มันจะออกจากการไม่แสดงคือออกจากการซ่อนนะพูดง่ายๆคือ การกดไม่แสดงคือการซ่อนแต่เมื่อใดก็ตามที่คนนั้นส่งสติกเกอร์ส่งข้อความส่งอะไรมามันก็จะกลับมาเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียวมันจะหายตอนที่เรากดไม่แสดงเฉยๆเท่านั้นมันไม่ได้ซ่อนตลอดกาลนะพี่ แต่มันก็มีคำถามอีกใช่ไหมมีคำถามสมมติเรากดจึกกดแช่แล้วเรากดคำว่าไม่แสดง แล้วกดไม่แสดงปั๊บห้องแชทหาย แล้วถ้าเกิด เขาไม่ส่งอะไรมาเลย <laughs> คือเข้าใจไหมคือเขาไม่ส่งอะไรมาเลยแล้วเราจะไปหาห้องแชทเขาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยพี่งานก็งอกหน่อยหนึ่งพี่ต้องไปหาตรงนี่อันแรกพี่ต้องกดไปที่อันแรกอันนี้นี่ตรงนี้นี่แล้วก็ไปค้นหาเพื่อน ถ้าพี่ซ่อนเขาแสดงว่าพี่ต้องรู้ชื่อเขาโอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ชื่อเขาจะเอาให้ง่ายเลยนะ ก็ search ดิพี่ search เลยนี่คำว่าค้นหาอีแถบค้นหาตรงนี้เนี่ยนะกดลงไปตรงแถบค้นหา หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อสิชื่อที่เราจะค้นหาแต่ถ้าชื่อนั้นเรากดพิมพ์บ่อยๆมันจะขึ้นมาให้เห็นอยู่อย่างนี้นี่เห็นไหมกดจึ๊กลงไปเขาก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็กดที่ ห้องแชท เราก็สามารถแชทได้เป็นปกติไม่มีอะไรเลยกดดูก็ได้กดจึ๊กเข้าไปเราก็จะเห็นว่าเป็นติ๊กเกอร์ส่งมาหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกดออกมาปั๊บจะกลับมาไหม ไม่กลับกลับเว้ย <laughs> คือกดอ่านปั๊บมันก็กลับมาคือมันซ่อนเฉพาะกิจมันไม่ได้ซ่อนตลอดกาลเอาง่ายๆมันเป็นการซ่อน ขายผ้าเอาหน้ารอดหรืออะไร <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไรคือมันซ่อนเฉพาะ เวลาที่เราซ่อนแต่พอมีการเคลื่อนไหวปั๊บมันก็เลิกซ่อนเอาง่ายๆมันมีแค่นั้นนะคือประเด็นคือไม่แสดงคือการซ่อนแต่ไม่ซ่อนถาวรซ่อน เฉพาะช่วงเวลาที่กดซ่อน แต่เมื่อมันมีอะไรในห้องแชทปั๊บมันก็กลับมาก็ประมาณนี้แหละห้องคำว่าไม่แสดงในไลน์อ่ะมันทำงานแบบนี้ ถามว่ามันดีไหม ไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้สิไม่เคยใช้ <laughs> ไม่เคยกดให้มันไม่แสดงเลยว่าไม่เข้ามาก็แสดงเหมือนเดิม อาจจะเฉพาะช่วงเวลาอาจจะบอกคุณก็ได้คุณอาจจะว่าช่วงเวลานี้ไม่อยากให้ใครเห็นห้องแชทนี้เรากดซ่อนไปก่อนอะไรเป็นไปได้อาจจะได้ใช้ แต่ไม่ใช่ผมคุณไปดูแล้วกันอาจจะบอกคุณก็ได้ก็เอามาฝากกันตอบคำถามบางคนที่ถามว่าไม่แสดงในห้องแชทมีไว้ทำอะไรแล้วมันใช้งานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะครบทุกฟังก์ชันแล้วล่ะแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ